สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยนะคะ แนวทางนี้เป็นแนวทางล่างสูตรใหม่ว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดกัปตันเนาะพี่น้องเนาะล่างสูตรใหม่เด่นแขนๆตัวเดียวพี่น้องคะมาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยเนาะค่ะ2ว่าสั่นพี่น้องคะ2มาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยสำหรับแนวทางของแอดกัปตันเนาะพี่น้องเนาะใครมักแนวทางของแอดกัปตันก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเทิงนะคะพี่น้องคะแนวทางเทิงเป็นแนวทางของพี่หนวดใจดีเนาะพี่หนวดใจดีงวดที่แล้วพี่หนวดบอกว่าแนวทางบนให้0เนาะค่ะมา606เนาะงวดนี้พี่หนวดบอกว่า4มาแน่นอนว่าสั่น4อีหยังดีล่ะพี่น้องอ้าวผู้ใดมักแนวทางของพี่หนวดใจดีแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะ อยากให้เป็นผู้หาแนวทางมาให้พี่น้องเท่านั้นแล้วนะคะสิจะตัดสินใจว่าสิจวดตัวใดนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรัฐบวมว่าสั่นเป็นแนวทางของอัน แอดบังคับหน่อยเนาะ เพิ่นบอกว่างวดนี้เด่น7 7มาแน่นอนว่าสั่นเพิ่นว่า79แขนชุดวินอยู่ที่379นะคะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดบังคับหน่อยเนาะ ไปมักแนวทางแอดบังคับหน่อยก็แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยข้างเทิงนะคะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วหาก็6หาก็6มา6เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า2กับ3นะคะอันนี้คือแนวทางเทิงอย่างเดียวนะคะพี่น้องบ่เกี่ยวกับข้างล่างนะคะสำหรับแนวทางของแอดน้ำพุเนาะค่ะแอดน้ำพุเพิ่นจะมีหลายสูตร พี่น้องขอมาสูตรใดเนี่ยยายไพจะพยายามหาลงมาให้เนาะเพิ่นก็ขอหลายสูตรหน่วยบนนะคะแต้มรวมบนนะคะพี่น้องขอมานะจ๊ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวย 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง พี่น้องมาเบิ่ง 3 ตัวเทิงก่อนเนาะค่ะเนาะ 3 ตัวบนเพิ่นบอกว่า 830 530 538 นะจ๊ะ สองตัวเพิ่นมี 30 35 38 50 53 และ 58 เน้นเด่น 3 กับ 5 นะจ๊ะ อันนี้คือแนวทางเทิงของแอดแพนแพน มาเบิ่งแนวทางล่างบาดพี่น้อง เด่น 9 กับ 4 นะคะ เด่น 9 กับ 4 มี 29 39 24 และ 34 เพิ่นเน้น 24 42 นะคะ สำหรับแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะพี่น้องเนาะ ไผมักแนวทางแอดแพนแพนก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้สิขยายลงแคปหน้าจอตามนี้ได้เลยนะคะ พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนมาได้ทุกหลัก แต่ว่าเป็นแนวทางเด่นข้างเทิงโตเดียวเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้ 6 มาเทิงหลัก 10 และหลักหน่วยนะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 8 นะคะ 8 มาได้ทุกหลักข้างเทิงนะคะ คือเลขเด่นบนเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของลุงศรี สปอร์ต ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายเลขวัดป่าวาสันพี่น้อง ของเจเลไลนะคะ พี่น้องคะ เลขมายังไงไม่รู้ว่าซั่น แจ้งข่าวให้ทราบเด้อว่าซั่นพี่น้องคะ เอามันสิมีสามตัว เพิ่นสิเฮ็ดดอกจันไว้เนาะ มี 365 เพิ่นเฮ็ดดอกจันไว้เนาะ 624 694 724 นะคะ เพิ่นให้บัดที่นี่สองตัวเน้นคือ 32 34 และ 74 นะคะ พี่น้อง สำหรับแนวทางของเจเลไลนะคะ พี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนิน เราบอกว่าเด่นหลักหน่วยล่าง งวดที่แล้วให้ 4 มา 94 เนาะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่า 2 นะคะ พี่น้องคะ 2 มา เพิ่นบอกว่า 2 มาหลักหน่วยล่างลุงนินนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า 10 หน่วยล่างลุงศรี สป งวดที่แล้ว งวดที่แล้วใบแรกให้ 9 เนาะจ้า งวดที่สอง ใบที่สองกับ 9 เนาะจ้า มาตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นมีสองใบ ใบแรกให้ 5 ใบที่สองให้ 4 นะคะ ถ้า 4 ดับยายไพเอาอยู่ก็จะเหลือ 5 ตัวเดียวนะคะ พี่น้องคะ เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดมักแนวทางของลุงศรี อันนี้คือแนวทางล่างเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือแนวทางล่างนะคะ พี่น้อง มักกะจวดนะคะ พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดคู่เมืองนะคะ แอดนั่นแอดคู่เมืองนะคะ 2 ตัวเพิ่นมี 21 26 31 36 71 และ 76 นะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรบนล่าง สูตรสองสูตรว่าสั่นพี่น้อง งวดที่แล้ว 9 กับ 4 มา 94 เนาะจ้า อันนี้มาได้บนล่าง งวดนี้ 8 กับ 3 นะคะพี่น้องคะ 8 กับ 3 มาได้บนล่างนะคะพี่น้อง เอาผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นกับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ จวดจาดฟาดบึมได้นะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะ เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า 2 ตัวท้ายงวดนี้ว่าซั่น 7 กับ 5 ว่าซั่น มาได้ทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางแอดวราพรหรือว่าแอดการ์ตูนนี่แหละเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดชายกุลเนาะ แอดชายกุลบอกว่า 2 ตัวเทิงว่าซั่นพี่น้องคะ ขยายให้เนาะ ขยายหลายกะย้านหมุนติ้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่ามี 16 17 15 70 79 61 62 60 และ 08 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางเทิงอย่างเดียวนะคะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนตัวเดียวเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเด่น 0 นะคะพี่น้อง ออก 606 เนาะ งวดนี้ 7 กับ 8 เด่นที่สุดคือ 8 ข้างเทิงว่าซั่นพี่น้องคะ 8 บนนะคะพี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นพี่น้อง มักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขติดบนปู่ชัย เพิ่นบอกว่า 1 2 3 มาตัวใดตัวหนึ่งข้างเทิงว่าซั่น สำหรับแนวทางของปู่ชัยเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมิดนะคะ แอดมิดเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะ สองตัวเทิงว่าซั่น แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ แค่แนวทางมีสูตรมีเข้ามีหลุด พิจารณาก่อนนำไปใช้เด้อว่าซั่น แอดมิดละว่าเนาะ เพิ่นให้มามี 43 53 63 73 83 70 71 73 74 และ 75 สำหรับแนวทางของแอดมิดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องคะ เป็นแนวทางของวิ่งบนตัวเดียวของแอดคมเนาะค่ะ แอดคมบอกว่าแล่นบนตัวเดียว งวดที่แล้วแล่น 0 งวดนี้แล่น 1 นะคะ เพิ่นว่าเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นแบบเด่นบนล่างแบบ 3 ตัว 3 6 7 นะคะ เป็นแนวทางของเพิ่นเนาะ มาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางแบบ 4 ตัว 2569 นะคะ สำหรับแนวทางของแอดคมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับนะคะ เลขดับ ดับบนของแอดนาคิโนงวดที่แล้ว ดับ 4 นะคะ ออก 606 เนาะ งวดนี้ดับ 8 บนว่าซั่น ดับทุกหลักข้างเทิงนะคะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะพี่น้องคะ เป็นแนวทางของอันเลขดับเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าดับ 4 ล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอันศิษย์หลวงพ่อโสธรนะคะพี่น้องคะ ศิษย์หลวงพ่อโสธรว่าซั่น เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าเลขเด่นล่างเนาะ 0391 นะคะพี่น้อง กัน 11 นำเด้อว่าซั่น งวดที่ 11 นะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอันแอดลูกสายน้ำนะคะพี่น้องคะ แอดลูกสายน้ำเพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนนะคะ งวดที่แล้วให้ 60 มา 06 เนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 79 71 79 70 71 89 80 81 นะจ๊ะ 381 481 และ 581 เนาะพี่น้องเนาะ เอามักตัวใดกระจวดจ้าตามเพิ่นได้ ว่ากันไปตามสูตรเพิ่นละเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าแนวทางเด่นหลักร้อยของแอดหนูน้ำนะคะ ร้อยบนแอดหนูน้ำเนาะ งวดที่แล้ว 6 กับ 2 มา 6 เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 1 กับ 7 นะคะ 1 กับ 7 ว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ร้อยบนแอดหนูน้ำเนาะ มาเบิ่งหลัก 10 เด่น เด่น เอามาปิดท้ายด้วยแนวทางเด่นหลัก 10 บนนะคะ งวดที่แล้วเด่น 6 10 หน่วยบนเนาะจ้ะ เด่น 6 กับ 7 มา 6 เนาะ มาหลักหน่วยเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 6 กับ 7 คือเก่านะคะ สำหรับแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะ ไผมักตัวใดก็ว่ากันนำเพิ่นไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า